กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ สรุปหวยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ถูกให้แม่นนะครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่ถูกหวยงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ผ่านงวดหน้าต่อนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ถูกให้แม่นนะครับท่านผู้ชมไปตามกันเลยนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับสองตัวล่างก็ให้ถูกนะครับ ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมให้หลักศูนย์หลักเก้าหลักสี่หลักหกหลักห้านะครับ เข้าทั้งหลักศูนย์หลักหกเลยนะครับศูนย์หก ศูนย์หกนะครับงวดหน้าติดตามต่อนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ล่างให้ ศูนย์หกนะครับศูนย์หกตรงๆนะครับ บนให้หนึ่งสอง หนึ่งสองนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ แอดทัดคุณแม่ลูกสองนะครับ ล่างนะครับให้ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมศูนย์หก ศูนย์หกงวดหน้าตามต่อนะครับแอด ทัดคุณแม่ลูกสองนะครับ เม็ดเดียวลูกสาวให้นะครับ งวดหน้าอย่าลืมติดตามต่อนะครับแอดทัดคุณแม่ลูกสองนะครับ ขวัญใจมหาชนนะครับแอดกิจนะครับล่างนะครับ งวดนี้ให้ถูกนะครับให้ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หกนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับขวัญใจมหาชนนะครับแอดกิจนะครับ แอดใบฟ้าแอดนะครับงวดนี้ก็ให้ถูกนะครับศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หกนะครับ ล่างนะครับศูนย์หกนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับแอดใบฟ้าแอดนะครับ ก่อนกาฬสินธุ์นะครับงวดหน้าตามต่อนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ภาพปริศนานะครับ ภาพปริศนาก็ให้ถูกนะครับ ให้ศูนย์หกนะครับ ศูนย์หกนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับ ภาพปริศนาปกแดงนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันจันทร์นะครับเลขออกตามวันนะครับบนล่างนะครับวันจันทร์นะครับ ให้เข้านะครับศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์หกนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับงวดหน้าตามต่อนะครับเลขประจำวันนะครับ ชายกูงวดนี้ก็ให้ถูกนะครับแอดชายกูนะครับเน้นล่างกับบนนะครับ หนึ่งสองนะครับบนนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองงวดหน้าตามต่อนะครับแอดชายกรูนะครับ สุดปี๊ดนะครับสุดปี๊ดนะครับ บนดับนะครับเข้านะครับ ให้หลักหนึ่งนะครับให้หลักหนึ่งนะครับดับบนนะครับสุดปี๊ดนะครับ วิ่งบนก็ให้ถูกนะครับสุดปี๊ดนะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับงวดนี้เข้าทั้งดับทั้งวิ่งนะครับงวดหน้าตามต่อนะครับสุดปี๊ดนะครับ เลขเด่นประจำวันนะครับสูตรเก่านะครับหวยออกวันจันทร์นะครับ ให้หลักร้อยนะครับผ่านหลักหกนะครับหลักร้อยให้หลักหกนะครับเข้านะครับงวดหน้าตามต่อนะครับเลขเด่น ประจำวันนะครับสูตรเก่านะครับ ล่างนะครับ B and Y นะครับ B Y นะครับล่างนะครับให้เข้านะครับท่านผู้ชม ศูนย์หก ศูนย์หก นะครับงวดหน้าตามต่อนะครับ B and Y นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับงวดนี้ แสดงความดีใจกับท่านผู้ชมที่ถูกหวยงวดนี้นะครับเฮงๆมันๆกันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับโชคดีมีโชคนะครับติดตามงวดหน้าต่อนะครับรวยๆเฮงๆกราบสวัสดีครับ